11 ร้านนั่งชิลกินดื่มเจียงใหม่ บรรยากาศดี กิ๋นข้าวลำๆ ตี้ถูกใจ๋สายชิลแน่นอน EP แรกกับห้าร้านนี้ พร้อมแล้วขึ้นรถนิสสันคิก e-Power รถตี้จะปาเฮาไปตะลุยร้านนั่งชิลกิ๋นดื่มทั่วเจียงใหม่ พร้อมแล้วไปลุยกั๋นโลด เริ่มกั๋นตี้ Riverfront Restaurant Chiang Mai ร้านริมปิง บรรยากาศดีสุดๆ นั่งผ่อวิวน้ำปิง ลมเย็นสบาย แถมมีดนตรีเล่นสดกู้วัน เมนูเด็ดตี้นี่คือกุ้งแม่น้ำเผาตั๋วใหญ่ขนาด กับมัสมั่นกิ๋นกู้กับโรตี บอกเลยว่ากำเดียวคือฟินสุดๆ เหมาะตึงมานั่งคนเดียวหรือปาแฟนมาเดท บอกเลยว่าโรแมนติกขนาดนี้มีแค่ Riverfront ตี้เดียวเต้าอั้น แถมถ้ามากับนิสสันคิก e-Power บอกเลยว่าดูดีสุดๆ ตึงดีไซน์รถพร้อมไฟตกแต่งสุดสปอร์ต แล้วถ้าอยากกิ๋นซีฟู้ดติดฮิมปิงเหรอ ก็ต้องตี้นี่เลย Terrace Seafood ของสดใหม่กู้จาน ตึงกุ้งเผา กั้งทอด หอยนางรมสด ใผอยากกิ๋นของทะเลสดใหม่ฉ่ำๆ บอกเลยว่าตี้นี่คือคำตอบ ร้านอบอุ่น บรรยากาศเป๋นกั๋นเอง มีดนตรีสดกู้วัน ตี้จอดรถก็นักเน่อ จอดรถง่าย เพราะว่ารถมีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง สายทะเลบอกเลยพลาดร้านนี้บ่ได้เด็ดขาด ร้านต่อมา Mahasan ร้านกึ่งผับตี้รวบรวมตึงของกิ๋น เครื่องดื่ม แล้วก็แหล่งบันเทิง มีดนตรีสดสี่วงต่อคืนเลยนะ พร้อมดีเจมันกู้วันเลยเจ้า อาหารหลากหลาย แอดแนะนำมาม่าหม้อไฟกับป๋ากะพงเน่อ เหมาะกับก๋านมาสังสรรค์ยกแก๊งขนาดเลยเจ้า คือก๋านแฮงเอาท์ของกู้คน มหาศาลสมจื้อ บอกเลยว่ากู้คนจะต้องประทับใจ๋ร้านนี้ ต้องมาลองคนเดียวเน่อ ยังบ่หมดเตื้อเน่อ ไปกั๋นต่อตี้ร้านต่อไป ร้านนี้มิตร CNX ร้านอาหารไทยตี้อบอุ่นแบบมิตรสหาย เมนูมีหื้อเลือกกว่า 100 อย่าง พร้อมไวน์กว่า 30 ฉลาก มีตึงหมูจุ่มหม่าล่าแบบเผ็ดลิ้นชา ดนตรีสดก็มีกู้วันเน่อ มีตึงเพลงไทยยุค 90 ถึงปี๋ 2000 เลยนะ เปิดแล้วก็เติงหาเปื้อนแน่นอน บรรยากาศดีนะ มีตึงโซนอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์ บอกเลยว่าคุ้มเกิน ไปร้านต่อไป เปิดแมปฟังเพลงแบบชิลๆ เชื่อมโทรศัพท์กับนิสสันคอนเน็ก ร้านสุดท้ายของ EP นี้กับรสเยี่ยมบาร์ บาร์น้อยๆ ตี้ซ่อนเมนูเนื้อเด็ดไว้เพียบขนาดเลยเจ้า ตึงเนื้อทอด 1 วิ ลิ้นตุ๋นเนย แล้วก็ข้าวหน้าเนื้อจักรพรรดิคือตี้สุดเลยเจ้า บอกเลยว่าร้านนี้เจ้าของเปิ้นดูแลเองกู้ขั้นตอน ตั้งแต่ต้อนฮับยันลาลูกค้า บอกเลยว่าบาร์นี้อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยเจ้า เหมาะกับสายเนื้อตั๋วแต๊ แอดบอกเลยว่าอยากแนะนำร้านนี้ขนาด ถ้าใผได้ขับรถปิ๊กดึกๆ บ่ต้องกั๋วเลยเจ้า เพราะว่ารถคันนี้เปิ้นมีระบบเทคโนโลยีเตือนถ้ารถออกนอกช่องทาง ร้านนั่งชิลกิ๋นดื่มเจียงใหม่ยังบ่หมดเต้าอี้เน่อ ติดต๋ามแหมหกร้านตี้เหลือกับ EP 2 ได้เลยเจ้า
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า